คลิปนี้จะทำให้การอัดคลิปของคุณเปลี่ยนไป ทำไมมันแย่ลงวะ เดี๋ยวอ๋อผิดคลิปโทษอ่า นะต่างไหมต้องต่างแล้วนะ อันนี้ของจริงนะฮะ ไปดูเนื้อหากันดีกว่า วิธีการ recording ในคลิปนี้จะพูดถึงแค่ สอง โปรแกรมนะครับ นั่นคือ nvidia Shadowplay แล้วก็ OBS หรือว่า Streamlabs OBS หรือว่า Streamlabs Desktop ก็ได้นะครับ คล้ายๆกัน ซึ่งรายละเอียด setting ต่างๆ ที่จะถูกพูดถึงในคลิปนี้เนี่ย ค่ามันก็จะคล้ายๆกับโปรแกรมอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถเอาไปปรับใช้ได้เนาะ แล้วก็ก่อนจะเข้ารายละเอียดนะครับสำหรับใครที่สงสัยการอัดคลิป Apex Legends ของผมนะครับ รายละเอียดจะตามนี้เลยนะครับ In Game ปรับสุดบทนะครับ เล่นที่จอ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ อัดด้วย Streamlabs OBS ของเครื่อง สอง ซึ่งเครื่องเดียวก็อัดได้เหมือนกัน โดยในคลิปนี้เกือบทั้งหมดผมจะอัดด้วยเครื่องเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเนาะ แล้วก็รายละเอียดตามนี้เลย อัดเสร็จได้ไฟล์มาเอามาตัดต่อ แล้วก็ปิดด้วยการย้อมสีนะครับ แล้วก็ export ไฟล์ออกมาเป็น สอง เค แล้วก็อัปโหลดแค่นี้เลย นี่คือทั้งหมดไม่มีนอกจากนี้แล้ว โอเคนะ ซึ่งไอ setting เหล่านั้นที่ผมทำใน OBS เนี่ย ผมใช้มานานมากแล้วนะครับ ณ วันนี้เนี่ยก็จำไม่ได้จริงว่าทำไมถึงใช้ค่าเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้มันก็จะมีการ test หลาย ๆ ค่าให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าสุดท้ายผมจะได้ setting ใหม่หรือเปล่า หรือว่าอันเก่าคือกูคิดมาดีแล้ว มา แล้วก็อธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับ เนื่องจากคลิปนี้พูดถึงการ recording เนาะ ปัจจัยหลักๆที่จะเป็นตัวกำหนดว่าอ่ะฉันจะเซตแบบนี้ ฉันไม่เซตแบบนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมแบ่งออกมาเป็น สาม อย่างนะครับหนึ่งคือความต้องการของคุณนะครับ คุณต้องการคลิปคุณภาพขนาดไหน ความคม ความลื่น ความเนียน สีสัน อะไรต่างๆ เหล่านี้คุณต้องการให้มันดีขนาดไหน ถ้าเป็นไปได้เราก็คงอยากให้มันออกมาดีที่สุดถูกไหมแต่ก็ยังมีอีก สอง ปัจจัยที่ต้องคิดนะครับสองคือขนาดไฟล์นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ามันก็ไม่เสมอไปนะว่าไฟล์ขนาดใหญ่จะมีคุณภาพที่ดีกว่า แต่การอัดคลิปส่วนมากย้ำนะครับว่าส่วนมากรายละเอียดยิ่งเยอะข้อมูลยิ่งเยอะไฟล์มันก็ยิ่งมีขนาดใหญ่นะครับซึ่งมันก็จะแดกพื้นที่ดิสของคุณมากขึ้นนั่นเองอันนี้ก็ต้องดูเรื่องพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ข้อ สาม ที่สำคัญเลยก็คือสเปคคอมตอนเราเล่นเกมเนี่ยมันต้องลื่นถูกไหมการอัดคลิปของเราเนี่ยมันต้องไม่มารบกวนอะไรในการเล่นเกมของเราอ่ะอัดออกมาคลิปชัดโอ้โหภาพสวยคมสัตว์แต่เล่นเกมไม่สนุกกระตุกชิบหายมันก็ไม่ควรเพราะฉะนั้น สาม อย่างนี้ความต้องการขนาดไฟล์แล้วก็สเปคจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าคุณเหมาะกับ setting แบบไหนแต่ละคนมันก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะสุดท้ายเนี่ยผมแนะนำว่าพอคุณรู้แล้วอ่ะ setting มีค่านั้นค่านี้ที่ต้องปรับนะเอาไปลองทยอยปรับนะครับทีละค่าทีละค่าทีละนิดทีละนิดหาจุดพอดีของตัวเองให้เจอว่าควรเซตแบบไหนโอเคนะอ่ะทีนี้ไอ้ setting ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันจะมีอยู่ เก้า อย่างนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยพอคุณเริ่มรู้เรื่องแล้วมันจะเหลือแค่ประมาณ สองสาม อย่างแหละที่จะต้องปรับขึ้นลงบ่อยๆอ่ะมาเริ่มที่ test อันแรกเลยนะครับอันนี้ผมจะเทียบการอัดแบบเดิมๆของผมไอ้ setting ตอนต้นที่ผมบอกไปนะครับโดยใช้ Streamlabs OBS เนาะเทียบกับโปรแกรม Shadowplay นะครับที่ผมพูดถึง Shadowplay เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่ผมว่ามันเซตง่ายที่สุดแล้วนะแล้วก็ส่วนตัวนะครับคิดว่านี่คือโปรแกรมที่เป็นมิตรและสมเหตุสมผลในการใช้งานมากที่สุดที่เคยเจอนะครับเพราะว่ามันปรับง่ายมากการปรับง่ายของมันเนี่ยแม่งง่ายจริงคือ resolution คุณก็ไม่ต้องมายุ่งใช่ไหมส่วนมากก็เล่น หนึ่งพันแปดสิบ พี เอฟ พี เอส ก็ หกสิบ ปกติก็แค่นี้ถูกไหมครับโปรแกรมนี้ก็จะมีให้คุณปรับหลักๆจริงๆอ่ะแค่ bitrate ซึ่งในคลิปนี้ผมจะ test bitrate สิบ สามสิบห้า ห้าสิบ ให้ดูนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่า bitrate คืออะไรพูดห้วนๆนะครับ bitrate คือจำนวนข้อมูลละกันยิ่งค่า bitrate เยอะก็แสดงว่าข้อมูลเยอะความคมสี ความต่อเนื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าไฟล์ขนาดใหญ่หรือไฟล์ที่ bitrate สูงเนี่ยไม่ได้การันตีนะว่าคุณภาพมันจะดีกว่าไฟล์ bitrate ต่ำหรือไฟล์ที่มีขนาดเล็กกว่า แต่โดยส่วนมากแล้วกัน ถ้าใช้ถูกวิธี bitrate สูงยังไงก็ดีกว่า แต่ถ้า bitrate สูงจัดๆก็อาจจะหาความต่างไม่ได้ด้วย ซึ่งอันนี้ต้องหาตรงกลางเนาะแล้วก็วิธีดู bitrate ง่ายๆนะครับสมมติคุณมีไฟล์วิดีโอก็คลิกขวาที่ไฟล์วิดีโอนะครับไป property แล้วก็ไปที่แท็บ detail แล้วก็หาคำว่า total bitrate นะครับอันนั้นเลยจะเป็นตัวบอก bitrate test ออกมาประมาณนี้ อันนี้เนี่ยผมไม่สามารถ test bitrate ให้มันชนกันพอดีได้นะครับเพราะว่าการอัดแบบ ซี คิว พี ด้วย OBS เนี่ย bitrate มันจะไม่นิ่งนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันนิ่งคือเรื่องคุณภาพนะครับเดี๋ยวพูดถึงอีกทีหนึ่งสำหรับ Shadowplay เนี่ย bitrate สูงสุดที่มันเลือกได้คือ ห้าสิบ เมกะบิตนะครับสำหรับ หนึ่งพันแปดสิบ พี อะนะซึ่งจริงๆผมคิดว่า ห้าสิบอะคือเพียงพอแล้วนะคุณภาพคือแน่นแล้วแหละ ซึ่งถ้าใครอยากดูเทียบหลายๆ bitrate ไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับเก่ามากเลยแต่คิดว่าคลิปนั้นก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรไปมากกว่าคลิปนี้หรอกนะฮะแล้วก็ถ้าถามว่าสุดท้าย bitrate ควรจะได้สักประมาณเท่าไหร่ดีถ้าให้ตอบแบบจริงจังเนี่ยจำนวน bitrate มันไม่ได้ขึ้นตรงกับคุณภาพนะครับอย่างที่บอกไปอะเนาะแต่ถ้าให้ตอบแบบง่ายๆไม่สน setting อะไรทั้งนั้นเลยผมจะบอกว่าสัก สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น พอแล้วคุณไม่มีความจำเป็นจะต้อง crank up bitrate ขึ้นไปแสนสองแสนนะครับถามว่ามันดีขึ้นไหมอะถ้ามันใช้วิธีที่เหมาะสมมันดีขึ้นแน่นอนนะครับแต่กับพื้นที่ที่คุณเสียไปเนี่ยไอ้เส้นตั้งแต่ ห้าหมื่น จนขึ้นไปถึงแสนสองแสนเนี่ยยังไงก็ไม่คุ้มนะครับคุณภาพต่อพื้นที่ที่คุณจะเสียเนี่ยน้อยมากน้อยแบบเรียกว่าสุรุ่ยสุร่ายแต่ถ้าคอมของคุณสเปคมันดีเฮ้ยพื้นที่เหลือเยอะอยากจะทำก็ทำเลยแต่ถ้าใครต้องการคุณภาพต่อพื้นที่ที่มันแบบคุ้มค่าอย่างเงี้ยผมคิดว่า สี่หมื่น ถึง หกหมื่น พอแล้วนะครับไม่ต้องไปไหนแล้วพอแล้วผมก็ใช้ประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเทียบให้ดูเลยนะครับ ห้าหมื่น เจอ สองแสน กว่าอย่างเงี้ยและนั่นก็จะเป็นสาเหตุนะครับที่ในคลิปนี้ส่วนมากผมจะ set bitrate ไว้ที่ประมาณ ห้าหมื่น เนาะโอเคนี่คือตอบแบบง่ายๆนะครับสำหรับค่า bitrate สำหรับการ recording ในขนาด resolution หนึ่งพันแปดสิบ พี นะโอเคและการเลือก bitrate นี้ใช้ได้กับทุกโปรแกรมเลยนะครับ Nvidia Shadowplay OBS Streamlabs Desktop ได้ทุกอย่างเลยนะครับมาดูฝั่ง OBS ดีกว่าเพราะว่า setting หลักๆในคลิปนี้จะเกี่ยวข้องกับ OBS ค่าแรกที่จะพูดถึงก็คือค่า encoder นะครับซึ่งตัวแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็มี เอ็กซ์ สองหกสี่ แล้วก็ NVENC New NVENC ย่อมาจาก NVIDIA Encoder นะครับเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อคุณใช้การ์ดจอ NVIDIA โดยการเทียบนี้ผมจะเซตเป็น ซี บี อาร์ bitrate ห้าหมื่น ไว้ซึ่งถ้าพูดถึงความต่างง่ายๆเนี่ย เอ็กซ์ สองหกสี่ มันก็จะใช้ ซี พี ยู เป็นหลักแต่ถ้า NVENC ก็จะใช้การ์ดจอ NVIDIA เป็นหลักซึ่งดอกจันตัวโตๆเลยว่าดีมากโดยเฉพาะถ้าใครใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ Series เนี่ยน่าจะชอบมากอันนี้คือความต่าง คร่าวๆนะครับ ไม่ได้ปรับละเอียดเนาะอันนี้ test ให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ใช้ เอ็กซ์ สองหกสี่ ในการ encode เลยนะฮะแต่ถ้า ซี พี ยู คุณแรงอยากใช้ เอ็กซ์ สองหกสี่ อยากใช้ ซี พี ยู ในการ encode ก็สามารถใช้ ซี บี อาร์ นี้ก็ได้นะครับ เพราะมันปรับค่อนข้างง่ายเนาะค่าที่สามารถปรับจูนได้เนี่ยก็จะมี bitrate ซี พี ยู usage preset แล้วก็ค่า profile ในส่วน profile เนี่ยเดี๋ยวพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับมาดูในส่วนของ ซี พี ยู usage preset กันก่อนเนี่ยเวลากดเข้ามาเนี่ยมันก็จะให้เลือกเป็นระดับความเร็วเนาะมีตั้งแต่ ultra fast ก็คือเร็วสัสๆเลยไปจนถึง very slow ก็คือช้าโคตรต่ำสุดคือ placebo ไอความช้าความเร็วที่มันให้เราเลือกเนี่ยถ้าพูดกันง่ายๆนะครับถ้าสมมุติเราอยากได้งานละเอียดของอะไรสักอย่างละเอียดก็ต้องรอนานหน่อยถูกไหมนานหน่อยก็ช้าหน่อย แต่ถ้าเรารีบมันก็จะไม่ละเอียดประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ultra fast หรือว่าเร็วสัสๆเนี่ยก็จะให้ภาพที่หยาบที่สุดเพราะมันรีบ แต่ข้อดีของมันก็คือมันจะสบาย ซี พี ยู มากที่สุดนะครับ ยิ่งเราเลือกช้าลงมากเท่าไหร่ภาพก็จะยิ่งคมมากขึ้นเท่านั้น แต่ก็จะหนัก ซี พี ยู มากขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วมันก็จะส่งผลต่อการเล่นเกม การอัด การ stream ของเราด้วย บางทีเล่นไม่กระตุกแต่อัดคลิปมากระตุก อย่างในคลิปนี้เนี่ยผมเลือก medium นะครับ เล่นไม่กระตุกแต่อัดมากระตุก เพราะฉะนั้นจะเลือกอันนี้อาจจะต้องดู ซี พี ยู เป็นหลักด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่รู้จะเลือกอะไรผมแนะนำไว้คาไว้ที่ very fast นะครับ แล้วไปปรับ bitrate ชดเชยเอาโอเคนะ หรือว่า ซี บี อาร์ ยังไม่ชอบเท่าไหร่ก็เปลี่ยน rate control ไปเป็น ซี อาร์ เอฟ ก็ได้นะครับ โดย ซี อาร์ เอฟ เนี่ยจะใส่ค่าได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้าสิบเอ็ด นะครับ เลขยิ่งน้อยคุณภาพก็ยิ่งเยอะ โดยเขาแนะนำกันว่าค่านี้ควรจะอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ นะครับ ประมาณนี้เขาบอกกำลังดีเนาะ หรือถ้าใครใช้ ซี พี ยู Intel รุ่นใหม่ๆนะครับ สามารถใช้ encoder แบบ Quick Sync ได้ด้วยนะครับ โดย Quick Sync ก็จะเหมือนหน่วย จี พี ยู ในตัว ซี พี ยู เท่าที่ผมลองเนี่ยรู้สึกสบายเครื่องพอสมควรเลยนะครับ ถ้าใครสงสัยลองไปหาข้อมูลลองหาวิธีเปิดดูนะครับ ว่ามันรับรองอะไรยังไงบ้าง เปิดยังไงใช้ยังไงเนาะ Rate Control ก็มีให้เลือกเยอะพอสมควรเลยนะครับ เยอะเกินนะครับ เลือกไม่ถูกเลย ซึ่งอันนี้ผมก็จะเลือกเป็นค่า ซี คิว พี นะครับ เหมือนที่ผมใช้กับการ์ดจอเลย แต่ค่า คิว พี ไอ คิว พี พี คิว พี บี นี่สามารถใส่ค่าได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้าสิบเอ็ด นะครับ หนึ่ง คือดีที่สุด ห้าสิบเอ็ด คือกากที่สุด แต่ถ้าใครใช้การ์ดจอ NVIDIA ระดับกลางๆขึ้นไป ผมก็ยังเชียร์ให้ใช้การ์ดจอในการ encode อยู่ดีนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าปัญหามันน้อยกว่านะครับ แล้วก็มันคงเส้นคงวามากกว่าเนาะ ยกเว้นคุณจะมี Quick Sync ของ Intel ก็ใช้ Quick Sync ในการ encode ไป หรือคุณใช้ระบบ Dual พี ซี มี สอง เครื่อง คุณจะ เอ็กซ์ สองหกสี่ ด้วยเครื่องที่ สอง ก็ได้ อันนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าคลิปนี้พูดถึงคอมเครื่องเดียวแบบหายห่วงหายห่วงผมค่อนข้างจะเชียร์ NVENC มากกว่า เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะเลือก NVENC ในการ encode นะครับ ซึ่งถ้าเลือก NVENC แล้วค่า rate control ค่าต่อมาเนี่ยก็จะมีให้เลือก สี่ อย่างนะ ก็จะมี ซี คิว พี ซี บี อาร์ วี บี อาร์ แล้วก็ lossless มาดู ซี บี อาร์ กับ วี บี อาร์ ก่อน ตัวอักษรที่มันเหมือนกันก็คือ บี อาร์ ใช่ไหม บี อาร์ ตรงนี้มาจากคำว่า bitrate bitrate ก็คือข้อมูลอย่างที่บอกไปเนาะ C กับ V ข้างหน้า C คือ constant V คือ variable นะครับ ซี บี อาร์ มันก็เลยหมายถึง bitrate ที่คงที่เรากำหนดเลขไปเท่าไหร่ แม่งจะอัดไว้เท่านั้นนะครับ สมมติคุณกำหนดไว้ ห้าหมื่น มันก็จะวิ่ง bitrate อยู่ที่ ห้าหมื่น ประมาณนั้นเลยนะครับ ส่วน วี บี อาร์ มันคือการแปรผัน สมมุติในคลิปคุณอยู่นิ่งๆ ข้อมูลต่างๆในคลิปมันก็ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรมากมายถูกไหมมันก็ซีนเดิมสิ่งแวดล้อมเดิมๆตัวละครทำท่าทางเดิมๆการอัดแบบ วี บี อาร์ bitrate มันก็จะไม่ได้สูงนะครับหรือในกรณีที่มันจะต้องใช้ข้อมูลมากๆ bitrate มันก็สามารถที่จะยืดหยุ่นเพื่อสูงได้นะครับเพราะมันสามารถ set max bitrate ไว้ได้นั่นเองประมาณนั้นเนาะซึ่งเท่าที่หาข้อมูลนะครับเขาก็จะแนะนำว่าให้ใช้ ซี บี อาร์ มากกว่านะครับเพราะว่ามันเหมาะกับการ stream ด้วยเหมาะกับการอัดด้วยคงเส้นคงวามากกว่า แต่ต้องปรับ bitrate สูงๆหน่อยนะสักแบบ สี่หมื่น ห้าหมื่น อะไรอย่างนี้ แต่บางคนก็สุดท้ายก็ไม่ชอบ ซี บี อาร์ นะเพราะว่าบางทีปรับสูงไปมันก็แดกพื้นที่นะครับแล้วก็คุณภาพก็อาจจะไม่ได้น่าพอใจอะไรสักเท่าไหร่แต่ส่วนตัวนะผมว่าสัก สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่นอ่ะคือโอเคแล้วนะภาพก็ไม่ได้แย่นะนะครับแล้วก็ถัดมาที่ rate control แบบ lossless อันนี้คือจัดนะครับจัดว่าเหี้ยเลยคืออันเนี้ยคือไฟล์มันดีนะเว้ยไฟล์มันคุณภาพเยอะมากนะครับ bitrate มึงทะลุโลกมากแดกพื้นที่เหี้ยๆไฟล์อัดมาเนี่ยหนึ่งนาทีนะ action ข้างในคลิปเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะ วี บี อาร์ ซี บี อาร์ ซี คิว พี เนี่ยขนาดประมาณ สี่ร้อย เมกไฟล์หนึ่งนาทีนะประมาณ สี่ร้อย เมกแต่ไอ้ lossless เนี่ยหนึ่งนาทีสามกิกแต่มันก็จะมีให้เลือก preset เองนะเป็นอ่ะ quality max performance อะไรพวกเนี้ยแต่เท่าที่ลองผมว่าพอๆกันนะครับคือคุณภาพแล้วก็แดกพื้นที่พอๆกันนั่นเองนะครับอันนี้สำหรับผมนะเรียกว่าเกินความจำเป็นไปหน่อยแล้วก็ rate control ตัวสุดท้ายตัวที่ชอบที่สุดนั่นคือ ซี คิว พี นะครับผมจะปรับย่อยอีก สอง ค่าหลักๆนะครับก็คือ ซี คิว level ของมันแล้วก็ preset นะครับ ซี คิว level ค่านี้เนี่ยสำคัญมากนะครับยิ่งน้อย ยิ่งคม ยิ่งเนียน โดยช่องนี้เนี่ยกรอกได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สามสิบ หนึ่ง ก็คือดีสุดนะครับ สามสิบ ก็คือแย่สุดสำหรับ ซี คิว level อะเนาะ แล้วก็นี่ก็คือผล test นะครับสำหรับ ซี คิว สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ซึ่งเท่าที่หาข้อมูลนะครับเขาจะเซตกันไว้ที่สักประมาณ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าต่ำกว่า สิบเจ็ด หรือ สิบห้า ต่ำลงไปเนี่ยเริ่มไม่คุ้มแหละ แดกพื้นที่เกินเบอร์ แล้วก็ส่วนตัวเท่าที่ลองเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบในช่วง ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม นะครับ แต่ไฟล์มันก็จะใหญ่พอสมควรนะนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมเลือกที่จะเซตไว้ที่ ยี่สิบ ถัดมาที่ preset ของเจ้าตัว ซี คิว พี นะครับก็จะมีให้เลือกพวก max quality max performance low latency อะไรพวกนี้ ผมไม่แน่ใจว่าพอเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะไอพวก performance low latency เนี่ยมันจะช่วยอะไรได้บ้างนะแต่เท่าที่ test เนี่ยไม่เจออะไรต่างเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป้าหมายของคุณคือ quality ของภาพก็เลือก max quality ไปเลยถัดมาที่ค่า keyframe interval นะครับเป็นค่าที่ปัจจุบันผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าแม่งคืออะไร แต่เอาตามเท่าที่อ่านมานะ สรุปง่ายๆนะ เวลาเราเอาวิดีโอมาเนี่ยแล้วเรากด pause นะครับแล้วเราเลื่อนกดดูทีละเฟรมทีละเฟรมทีละเฟรมเนี่ยจะสังเกตว่าบางเฟรมหรือบางภาพเนี่ยมันจะชัดขยับไปอีกเฟรมนึงแม่งเบลอเบลอแล้วสักพักมันก็ชัด keyframe interval ก็จะเกี่ยวกับพวกนี้นี่แหละครับเฟรมหลักเฟรมรองอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าคุณ stream หรือว่าคุณ record ด้วยก็เซตไว้ที่ สอง ก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณ record อย่างเดียวจะ สอง ก็ได้จะ สี่ ก็ได้นะครับแต่ไม่แนะนำให้สูงกว่า สี่ แล้วก็ไม่แนะนำให้เป็นศูนย์นะครับเพราะศูนย์มันคือ auto เนาะมันจะไม่คงเส้นคงวานะครับแล้วก็ถ้าเป็น สี่ สามารถเปิด option look ahead ได้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ สี่ ไม่ต้องไปติ๊กมันเพราะเขาบอกว่า สี่ กับ look ahead เนี่ยมันช่วยเสริมซึ่งกันและกันนะครับ แต่เท่าที่ลองเนี่ยผมว่าเซตสองไปเหอะเท่าที่ลองผมไม่เจอความต่างนะครับแล้วก็ส่วนข้างล่างของ Look Ahead เนี่ยจะมี Psycho Visual Tuning ปกติอันนี้เนี่ยจะถูกติ๊กเปิดไว้อยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็แนะนำว่าให้เปิดค้างเอาไว้นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นสายเกมเร็วนะครับอย่างเช่น Apex Legends Fortnite อะไรเงี้ยมันจะช่วยเรื่อง Quality ของภาพนะครับถัดมาที่ Profile อันนี้จะมี High Main Baseline อันนี้เนี่ยส่วนมากในหลายๆคลิปเนี่ยเขาก็จะเชียร์ให้ใช้ High กันเลย โดยเท่าที่หาข้อมูลเขาบอกว่า Baseline เนี่ยจะมีการบีบอัดไฟล์น้อยนะครับ bitrate สูง แต่คุณภาพก็จะกลางๆนะครับส่วน Main เนี่ยจะมีการบีบอัดไฟล์กลางๆ bitrate กลางๆ คุณภาพก็กลางๆ ส่วน High จะมีการบีบอัดไฟล์สูงที่สุด bitrate น้อยกว่าพวกที่ว่ามาทั้งหมดแต่ให้คุณภาพสูงที่สุดนะครับซึ่งไอการบีบอัดหรือการ encode ที่ว่ามาเนี่ยมันจะใช้ฮาร์ดแวร์หรือว่าการ์ดจอของเราในการทำนะครับเพราะฉะนั้นเลือก High ไปก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าไปเล่นแล้วไปอัดแล้วมันไม่ smooth ลองปรับลงมาเป็น Main ถ้ายังไม่ได้ปรับมาเป็น Baseline ก็ได้นะครับถัดมาที่ Downscale Filter นะครับมีให้ สี่ ตัวเลือกนะครับมี Bilinear Area Bicubic แล้วก็ Lanczos เรียงตาม detail ที่มันจะมอบให้เลยนะเพราะฉะนั้นส่วนมากเขาก็เชียร์ให้ใช้ Bicubic กับ Lanczos กัน พูดกันตามตรงเลยนะ ความต่างมันน้อยมากนะครับ แต่ถามว่ามันต่างไหมมันต่าง downscale แต่ละแบบก็ทำให้ขนาดไฟล์ต่างกันด้วยนะครับ และถ้าในแท็บวิดีโอของคุณไอ้ base resolution กับ output resolution ในกรณีที่เลขมันไม่เท่ากันเนี่ยไอ้ฟีเจอร์นี้ก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าสองค่าเท่ากันอยู่แล้วเนี่ยผมว่าความต่างมันน้อยมาก แต่ก็ถือว่ายังต่างอยู่ดีนั่นแหละนะฮะถ้าไม่รู้จะเลือกอะไรเลือก Lanczos ไปเลย ถ้าเล่นไม่ลื่นอัดไม่ลื่นก็ลองมาปรับลงดู สุดท้ายคือค่า เอฟ พี เอส แน่นอนว่าพื้นฐานจะคอนโซล พี ซี ถ้าได้ หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ถือว่าโอเคถูกไหมการอัดก็เช่นกัน หกสิบ เอฟ พี เอส คือโอเคแล้ว แต่ถ้าคอมไม่ไหว จะลองลงไป สามสิบ ก็ได้นะครับ หรือว่าอีกค่าที่เขานิยมกันอยู่ตรงกลางๆ ก็คือ สี่สิบแปด เอฟ พี เอส ก็ได้ หรือเราสามารถเลือก เอฟ พี เอส ใช้เป็น integer เอฟ พี เอส value ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เข้าไปก็ได้นะครับ แต่ไฟล์มันก็จะหนักขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะครับ เพราะเฟรมมันเพิ่มขึ้นเท่าตัวเนาะ แต่ถ้าเอามา slow เนี่ยผมบอกเลยเนียนตากว่าแน่นอนนะครับ แต่หนักไฟล์จริง โอเค ประมาณนี้ ปัจจุบันเนี่ย setting ที่ผมใช้ก็เลยจะเปลี่ยนจากเดิมแค่ สอง ค่านะครับ ก็คือ ซี คิว level จาก ยี่สิบห้า มาเป็น ยี่สิบ แล้วก็ preset quality มาเป็น max quality สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างแรกชัวร์ๆเลยก็คือไฟล์หนักชิบหายนะครับ Full Game Apex เนี่ยปกติ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีจะอยู่ราวๆสักสามกิก ห้ากิกประมาณเนี้ยตอนนี้คือ สี่กิก แปดกิกเชี่ยแต่โอเค เดี๋ยวลองดูสักระยะว่าคุ้มไหม ถ้าไม่คุ้มเนี่ยเดี๋ยวปรับขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่คิดว่า ซี คิว level ผมน่าจะใช้อยู่แค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นี่แหละ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ แน่นอนนะครับ ไฟล์แม่งหนักเกินไปไม่ไหวนะครับ แล้วก็คิดว่าค่อนข้างจะเกินความจำเป็นไปนิดนึง โอเค หมดละ จริงๆมันจะมีค่าอื่นๆ ยิบย่อยข้างในนู้นในนี้อีกนะครับ แต่ส่วนตัวผมใช้ประมาณนี้เนาะ ก็เลยพูดถึงในขอบเขตประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับเราอัดคลิปทั้งทีเนี่ยผมว่าเราก็อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เวลานะครับ test ไปเรื่อยๆทีละค่าเพิ่มทีละหนึ่งทีละสองเพิ่มค่านั้นลดค่านี้สลับกันไปปรุงมันไปเรื่อยๆหา setting ที่มันเหมาะกับคอมของคุณให้เจอ อย่างของผมสุดท้ายจบที่ใช้ encoder ด้วยการ์ดจอหรือว่า NVENC ถูกไหมครับแต่คอมของคุณสุดท้ายมันอาจจะจบด้วยการใช้ เอ็กซ์ สองหกสี่ ก็ได้ หรือใช้ Quick Sync อาจจะ work กว่าก็ได้ ผมการันตีเลยไม่มีใคร confirm ได้หรอกว่าคอมของคุณเนี่ยเหมาะกับ setting แบบไหนนะเซตแบบนี้ค่าเท่าไหร่ไม่มีหรอกคุณต้องลอง เชื่อผมต้องลอง เพราะฉะนั้นลอง setting แล้วไปลองเล่นเกม แล้วลองอัดลองจริง ๆ แล้วมาดูผลไม่ได้ปรับแล้วเวลาลองเกมเนี่ยลองเกมที่มันแบบกราฟิกง่ายๆ เล่นชิลๆอ่ะแล้วก็ไปลองเกมที่มันแบบ fight scene วุ่นวาย skill เยอะๆเดือดเดือด multiplay อะไรเงี้ยแล้วดูว่า setting ที่คุณเลือกใช้เนี่ยมันครอบคลุมได้ทุกกรณีหรือเปล่า ใช้ระยะยาวเครื่อง hang ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยเอาไปใช้งานจริงนะครับไม่งั้นมันจะมีกรณีแบบเออกูว่า setting กูใช้ได้แล้วพอไปเล่นเล่นไปวันหนึ่งแทนที่หมดวันจะได้คลิปกลับมาดูสวยๆสรุปทั้งวันคลิปแม่งพังหมดเลยใช้ไม่ได้สักอันมีนะครับผมเคยเป็นนะครับแล้วมันก็น่าเสียดายมากนะเพราะฉะนั้นคอยเช็คนะครับรวมถึงเช็คด้วยนะครับในแต่ละหัววันที่เราเริ่มเล่นเนี่ยว่า setting มันเปลี่ยนหรือเปล่าบางทีโปรแกรมแม่ง bug เปิดคอมมาแล้วแม่งเป็นหาอะไรก็ไม่รู้จะได้แก้ตั้งแต่เนิ่นๆบางทีช็อตต่างๆสวยๆแม่งนานๆจะได้ทีเสียดายนะครับโอเค เรียบร้อยเท่านี้แหละถ้าใครชอบก็กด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 หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ครับ Enjoy your time ครับ bye.
Is there some heat to find? If we go to the beach, I'll let you blow my mind. Are we going to the beach? Is there some heat to find? If we go to the beach, I'll let you blow my